เออ พยาบาล พยาบาลจ๊ะ ดูเหมือนน้ำมันไม่ค่อยไหลเลยนะ มันค้างอยู่ตรงนี้ นี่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 
ดูเหมือนจะเกิดการลักน้ำ ของเหลวไม่สามารถไหลลงขวดได้อย่างที่ควรจะเป็น
ใช่เลย นี่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นได้บ่อย บางครั้งสายระบายอาจหักพับงอ หรือมีแรงดันอยู่ในช่องอกที่เปลี่ยนแปลง ทำให้เกิดการลักน้ำ ของเหลวไม่สามารถไหลลงขวดได้ตามปกติ
อ้าวหมอ แล้วแบบนี้มันจะอันตรายไหมเนี่ย โอ๊ย
ถ้าของเหลวไม่ถูกระบายออกจากช่องอก ทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อน เช่น ปอดแฟบ หรือเกิดการติดเชื้อได้ เราต้องแก้ไขให้เร็วที่สุดค่ะ
หมอนัทหันไปคุยกับพยาบาลเมย์ด้วยสีหน้าวิตกกังวล
ลองปรับระดับขวดให้ต่ำกว่าตัวผู้ป่วยอีกหน่อย และตรวจสอบว่าสายไม่หักพับงอ หรืออาจจะต้องหาอะไรมาช่วยให้ของเหลวในสายไหลดีขึ้น
พยาบาลเมย์พยักหน้าก่อนจะนั่งลงข้างเตียงของป้าพร พลางคิดถึงปัญหาที่เธอเจอมาเป็นประจำเกี่ยวกับสายระบายทรวงอกที่พับงอจนทำให้เกิดปัญหาต่างๆ เช่น ท้องช้าง การลักน้ำ หรือสายอยู่ในตำแหน่งที่ไม่เหมาะสม
ถ้ามีอะไรช่วยพยุงสาย ICD ไว้ไม่ให้พับงอได้คงดี แถมยังช่วยให้สายอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม ลดการเกิดการลักน้ำไปด้วย
พยาบาลเมย์หยิบกระดาษขึ้นมาขีดเขียนแนวคิดบางอย่าง ก่อนจะหันไปคุยกับหมอนัทที่ยืนอยู่ข้างๆ
หมอคะ หนูคิดว่าน่าจะมีอุปกรณ์ช่วยพยุงสาย ICD ให้คงที่ ลดการหักพับ ไม่เกิดท้องช้าง และช่วยป้องกันการลักน้ำได้
หมอนัทหันมองกระดาษในมือของพยาบาลเมย์ด้วยความสนใจ
เป็นไอเดียที่ดีนะ ถ้าเราสามารถพัฒนาอุปกรณ์แบบนี้ได้จริง ก็จะช่วยให้ผู้ป่วยที่ต้องใส่สายระบายทรวงอก รู้สึกสบายขึ้น และลดความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆ
ถ้ามีอุปกรณ์แบบนั้นมันก็ดีนะหนู เวลาป้านอนพลิกตัวไปมาเนี่ย สายมันจะได้ไม่พับงออีก
หนูจะลองพัฒนานวัตกรรมนี้ดูค่ะ ถ้าสำเร็จเราจะช่วยให้ผู้ป่วยใส่สาย ICD ได้สบายขึ้นแน่นอน
พยาบาลเมย์ได้นั่งคิดนวัตกรรมหลังเลิกงานที่จะแก้ไขปัญหาให้กับผู้ป่วยที่ออน ICD
ปัญหาของสาย ICD ที่ทำให้ของเหลวไม่ไหลเกิดจากอะไรบ้างนะ
A few moments later.
เมื่อเวลาผ่านไป
พยาบาลเมย์ก็ได้นวัตกรรมที่จะมาช่วยแก้ไขปัญหานี้ได้แล้ว โดยมีชื่อว่า น้องเซฟดูแลด้วยใจไหลไปไม่ย้อนกลับ ณ หอผู้ป่วย พยาบาลเมย์ได้นำนวัตกรรมน้องเซฟที่ตนได้คิดค้นมานำมาทดลองใช้กับผู้ป่วย
หมอคะ ฉันได้นวัตกรรมมาแล้วค่ะ เรามาช่วยกันทดลองใช้น้องเซฟกันค่ะ